อนึ่ง ซึ่งคิดทำการใหญ่หลวง และจะรีบรัดให้สำเร็จโดยเร็วนั้นจะได้หรือ อุปมาเหมือนคนไข้หนัก หมอผู้พยาบาลก็แจ้งอยู่ว่า โรคนั้นจะบรรเทาด้วยยาทุเลา ครั้งจะประกอบยาให้กล้ากำลัง คนไข้ก็น้อย จะสู้กำลังยามิได้ จำจะค่อยวางยาทุเลาให้ผ่อนไปแต่วันละเวลา พยายามไปกว่าคนไข้จะถืออาหารได้มาก มีกำลังแล้ว หมอก็จะประกอบยาให้มีภาษีขึ้นไปกว่าเก่า โรคนั้นก็จะหาย
นี่คือคำพูดที่ขงเบ้งกล่าวกับเล่าปี่ เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่เล่าปี่ยึดครองเมืองเกงจิ๋วได้สำเร็จแล้ว แต่เล่าปี่มีความต้องการที่จะรีบตีขึ้นไปยึดเสฉวนต่อทันที เพื่อขยายอาณาจักรให้มั่นคงและรวดเร็ว ขงเบ้งจึงกล่าวคำเปรียบเทียบนี้เพื่อเตือนสติและห้ามปรามเล่าปี่ไม่ให้รีบร้อนทำศึกใหญ่โดยไม่พร้อม ขงเบ้งเสนอให้ค่อยๆ วางแผน เก็บเล็กผสมน้อย ผูกมิตรพันธมิตร และสะสมกำลัง ไม่ใช่เร่งรีบทำศึกใหญ่ทันที คำพูดนี้ของขงเบ้งให้ข้อคิดอย่างไร 1. ความสำคัญของความอดทนและการวางแผนระยะยาว เหมือนหมอรักษาคนไข้ ขงเบ้งชี้ให้เห็นว่า หากใจร้อนใช้ยารุนแรง คนไข้คือแผ่นดินหรือกองทัพที่ยังอ่อนแอก็จะต้านไม่ไหว การทำการใหญ่ต้องค่อยเป็นค่อยไป ให้โอกาสกำลังและฐานรากค่อยๆเข้มแข็ง การประเมินสถานการณ์ตามความจริง การจะตัดสินใจใหญ่ต้องดูสภาพกำลังของตนก่อน ถ้ากำลังยังไม่พร้อม การบุกตีหรือทำสิ่งใหญ่โดยไม่ประเมินตนย่อมเสี่ยงต่อความพินาศ 3. ความรอบคอบคือคุณธรรมของผู้นำ ขงเบ้งสอนผู้นำให้คิดไกล มองการรักษารากฐานก่อนชัยชนะที่ได้มาแบบฉาบฉวย
ดังนั้น การทำการใหญ่อย่าใจร้อน ต้องค่อยเป็นค่อยไป ดุจหมอรักษาคนไข้ ค่อยๆวางยาให้โรคหาย เพื่อนๆคิดยังไงกับคำสอนของขงเบ้ง เรื่องความอดทนกับการทำการใหญ่ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสามก๊กเด็ดๆ แบบนี้อีกครับ